สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่วง Nut Card Unbox อีกแล้วนะครับ วันนี้กล่องที่เราจะมา unbox นั้นก็คือการ์ดที่มีกระแสดังที่สุดในตอนนี้นะครับ ก็ Battle of Talingchan นะครับ ชุด Community Collection สอง นั่นเองนะครับผมเป็นกล่องสิ้นปีนะครับ เป็นกล่องที่reprint ของใช้มากมายหลายอย่างเลย และก็จะมีจำนวน สิบ แพ็คนั่นเองนะครับผม หนึ่ง แพ็คก็จะมีการ์ดอยู่ สี่ ใบ ก็จะสุ่มเป็น Secret Rare สอง นะครับ แล้วก็เป็น อี เอ็น นะครับ Secret Rare หนึ่ง ใบ รวมไปถึงถ้าเราเปิดเป็น carton นะครับผม เราก็จะได้เป็น Paper Rare หนึ่ง ใบเลยทีเดียวนะครับผม อ่า เรามาดูกันว่าในกล่องนี้เราจะได้ของดีไหม สิ่งที่เราอยากได้นั่นก็คือเป็นตัวตัวนี้นะครับผมระดับ Secret Rare นะครับ เตียวเซียนนั่นเอง อ่า บอกเลยว่าเห็น art แล้วสวยมากๆเลยนะครับ เรามาเปิดดูกันเลยดีกว่านะครับผม มีแค่ สิบ ซองเท่านั้นนะ โควต้าเรามีแค่กล่องเดียว อ่า เดี๋ยวไม่มีของขายนะปึ๊บ แกะเลย เรามาดูจำนวนซองกันนะครับว่ามันมีอะไรกันบ้าง อ่า จะมีกี่ซองนะข้างในพูดผิด <laughs> นี่นะครับ มีหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ซองนะครับผม เดี๋ยวเรามาแกะซองทีเดียวแล้วมาเปิดทีเดียวกันเลยนะ ลุย แกะก่อนนะ บอกเลยว่ากล่องนี้หน้าร้านก็หมายถึงว่าตัวแพ็คนี้นะครับผม หน้าร้านก็มีขายเหมือนกันนะครับผม ก็เพียงแค่รีวิว Google Map นะครับ ที่รีวิวร้านนัดการ์ดที่ Google Map นะครับ ก็จะได้มีสิทธิ์ในการซื้อ Booster Pack นะครับ สามซองนั่นเองอ่าสามซองเลยนะครับ เยอะมากๆ ราคาซองละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ สามซอง สามร้อยหกสิบ อ่า และใน สิบ ซองนะครับ ของกล่องก็จะได้การันตีเป็น Secret Rare นะครับ กล่องละ สาม ใบ อ่า ถ้า สาม ซองก็ยังพอมีสิทธิ์ที่จะได้ Secret Rare อยู่นะ อ่ะ เรามาดูกันเลยนะครับ อ่า เริ่มจากซองแรกเลยนะครับผม ซองแรก อ๋อ เป็นฟอยล์หมดเลยนะ เป็นฟอยล์หมดเลย ก็ได้ขั้นต่ำเป็น super rare นะครับผม อ่า ใบแรกก็เป็นบอสทุเรียนนะครับผม ใบเก่งเลยนะ ดักคูร่าตัวนี้มาจากชุดที่สามนะครับผม ต่อไปขวานทองนะครับ เป็น super rare นะครับ ใบสุดท้ายเป็น ultra rare นะครับ เป็นบึงทมิฬพีเพิลคุณปาชดนั่นเอง อ่า แสดงว่าหนึ่งซองจะการันตีเป็น super rare สาม ultra rare หนึ่งนะครับ แล้วก็สล็อตของ ultra rare หรือเปล่าที่จะเป็น secret เรามาดูกัน ต่อไปซูเปอร์ลิกกี้คุณตาใจดี อ่า เขาไกลลาดเอียง ซุสนะครับ เทพเจ้าสูงสุดแห่งโอลิมปัส อ่า ตัวนี้ตัวหน้ากล่องเลยใช่ไหมอ่า ตัวหน้ากล่องเลยนะ ตัวเดียวกัน นี่ เป็น Only One นะครับ เป็น ultra rare Only One นะ ต่อไปนะครับ ซองที่สาม secret ยังไม่ออกนะครับ secret ยังไม่ออกเรามาลุ้นกันเลย ฮึบมวยทะเล ซันนี่นะฮะ ของเสริมกุยฮอนและนายต่อไปนะครับ ultra rare นะเราจะตายแล้วท่านหยุดเถอะ อ่าใบนี้น่าจะเป็นใบใหม่นะถ้าจำไม่ผิด ultra rare ส่วนมากจะเป็นของชุดใหม่นะครับของชุด ซี ซี ศูนย์สอง เลยเนาะส่วน super rare น่าจะเป็นของรี ล้มโต๊ะอ่าใบนี้ก็ดีเหมือนกันนะฮะ จอมหักกระดูกแล้วก็ ultra rare นะครับคุณโดมผู้จัดการทีมการ์ดอ่าได้ตัวหน้ากล่องเต็มไปหมดเลย แสดงว่าใบสุดท้ายโอ้ยเตียวเซียนเตียวเซียนเป็น super rare นะครับผมอ่าก็แสดงว่า super rare ไม่ใช่แค่การ์ดรีอย่างเดียวนะครับผมก็จะเป็นของใหม่ด้วย ได้เตียวเซียนนะครับอยากได้เป็น secret จังเลยจะออกมาไหมเอาหมอนนะหมอนหมอนข้างมฤตยูเทวีนะครับผม แรงทิ้งศพ secret ใบแรกมาแล้ว secret ใบแรกเป็น วีรชนชีวภาพนะครับ เป็น อี เอ็น ไหม ไม่ใช่มั้งไม่ใช่นะครับ อ่าสวยมากเลยนะอ่าก่อนที่ตอนที่เรานะครับตอนที่เราได้การ์ดของดีนะอย่าลืมที่เราจะต้องใส่ซองนะครับผมทางเราก็จะใช้เป็นซองของร้านนัดการนะครับเก้าสิบไมครอนตัวนี้เป็น non พี วี ซี นะครับไม่ดูดฟอยล์แล้วก็ขนาดพอดีกับตัวการ์ดอยู่นะครับผมไม่แน่นจนเกินไป นี่เรียบร้อยไป secret ใบแรกเพิ่งออกนะ เหลืออีกสองใบ เหลืออีกสองใบไป หมีขาวขาวจริงๆใบรับสมัครพนักงานลงกา ตั้งโต๊ะนะครับขุนพลฮ่องเต้ทรราชนะครับผม ได้ ultra rare มาห้าใบนะครับ secret หนึ่งใบ อ่าเปิดไปแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกซองนะครับ secret ออกแทนที่ ultra rare นะครับ ออกไปต่อไปเลย มรดกของพระอิศวรนะครับคนโสดไกรราชอ่า ไอ้ชนหมา ลุงน้อยพ่อค้าไก่ย่าง secret อุ๊ยทำไมอันนี้ดูเท่ๆจัง secret ใบที่สองนะครับ สีเขียว Overdose the Morphin เท่อยู่นะ เท่มากๆอ่า อ๋อตัวนี้ป่ะที่เป็น อี เอ็น เพราะว่าตัวจ่ายค่าคอร์สมันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย เอฟเฟกเป็นภาษาอังกฤษอ่าตัวนี้เป็น อี เอ็น นะครับผมก็จะมีหนึ่งใบต่อกล่องนะ ชึบ อ่ามี เอ็น หนึ่งใบเราจะมีภาษาไทยอีกหนึ่งใบนะครับขอเป็นเตียวเซียนเถอะนะอยากเห็น แยกก่อนนี่เท่มากๆเลย นักดาบตะวันแดง แต่เป็นเครื่องจักรนะ มวยทะเลได้ใบซ้ำแล้วนะครับผม หมีบราซิล หน้าคุ้นๆนะเนี่ย
Oh, wow.
ต่อไป ตุตันคาเมน ฟาโรทองคำ only one ultra rare นะครับ อ่าอีกสองซอง ultra rare จะโผล่เอ้ยเหมือนเห็นละ ใบนี้ใช่ไหมถ้าไม่ใช่ขอเป็นซองสุดท้ายจะได้ลุ้น วีรชนชีวภาพอ่ะตัวนี้เป็นใบธรรมดานะเราได้เป็นเสกมาแล้ว บัมเบิลแบงค์นะครับ secret secret เตียวเซียนไหม สีเขียวทำไมได้แต่สีเขียวอ่ะบล็อกนี้สีเขียวอ่า พญายักษ์ ทศกัณฐ์ ตัวใหม่เหรอ น่าจะตัวใหม่นะใช่ไหม อ่าถ้าใช่ก็ ถ้าตัวนี้เป็นใบใหม่ใบเก่าสามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้นะครับผมโอ้โหผมได้สีเขียวหมดเลย สีม่วงไม่มีเลย อะไรครับเนี่ย บล็อกสีเขียวนะครับ อ่าซองสุดท้ายมีเบิ้ลให้เราไหม paper rare paper rare paper rare ก็ได้ วิไลวันแม่แบงค์ พารี พญายักษ์ทศกัณฐ์อ่าตัวนี้เป็นใบธรรมดาเนาะ อ่าปืน จักรวุธ หมดแล้วนะครับผม ตัวนี้เป็น ultra rare เนาะอ่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามารวบเดี๋ยวเรามา ดูกันเลยว่าเราได้อะไรกันบ้างนะตอนนี้โอเคครับก็สรุปกันคร่าวๆนะครับผมสิ่งที่เราจะได้ในหนึ่งกล่องนะครับผมก็จะมีเป็น ultra rare นะครับจำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ใบนะครับผมแล้วก็จะได้เป็นเสกสามใบนะครับตัวเสกจะแทนที่ตัว ultra rare ที่อยู่ในซองนะครับแล้วก็จะที่เหลือจะเป็น super rare หมดเลยมีตามนี้เลยนะครับก็จะได้ซองละสามใบ ส่วนเสกนะครับจะมีหนึ่งใบนะครับที่เป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็จะมีสองใบที่เป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะครับตาม rate กล่องที่อยู่ในต้นคลิปเลย นะครับส่วนใครที่อยากลองเปิดอยากลองสุ่มบ้างนะครับทางหน้าร้านก็มี กิจกรรมพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากเปิดก็คือขอแค่ลูกค้ารีวิวนะครับใน Google Map เกี่ยวกับร้านนัดการนะครับที่หน้าร้านก็จะได้รับสิทธิ์ซื้อไปเลย Community Collection สอง จำนวนสามซองนะครับมูลค่ารวมสามร้อยหกสิบบาทเท่านั้นนะครับผม จำกัดหนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นใครที่อยากลองเปิดก็สามารถมาเจอกันได้ที่ร้านนัดการ์ดได้เลยนะครับผมอ่าส่วนใครที่อยากเห็นรีวิวอะไรแบบนี้อีกนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กับคลิปให้กับช่องร้านนัดการ์ดของเราด้วยนะครับผมถ้างั้นเราขอตัวนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันในคลิปหน้านะ